This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับของฟรีชิ้นนี้เลยนะครับนะที่เป็นหมวกนะครับนะโอเคเนาะขั้นแรกนะครับนะให้ทุกคนนะครับนะเอ่อมาที่ตรงเอ่อตรงนี้ครับนะตรงนี้เนาะนี่เมื่อเรามาถึงตรงนี้ใช่ไหมครับ ให้ทุกคนนะทำการกดตรงนี้เนาะมันจะเป็นรูปเหรียญสีเหลืองให้ทุกคนกดค้างไว้เลยเสร็จแล้วให้ทุกคนนะครับลากไปถึงเส้นชัยเนาะนี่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 ครับ เราต้องเก็บแต้มตัวนี้ให้ครบสามร้อย coin เลยนะครับนะโอเคนะครับนะ อันนี้คือตอนที่ผมจะไปโรงเรียนแล้วนะครับ ผมก็เลยไม่มีเวลาเนาะนี่ครับนะก็นี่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 ครับผมก็ได้ห้าเนาะต้องทำแบบนี้ไปสามร้อยนะครับ ถ้าตัวใหญ่แล้วก็แค่ติดติดติดเร็วๆนะครับนะโอเคแล้วเมื่อเราครบสามร้อย coin แล้วแล้วทำไงต่อนะครับ ให้ทุกคนกดตรงนี้นะ เสร็จแล้วกดคำว่า stock free เนี่ยครับมันจะมีอยู่นะหมวกอันนี้สามร้อยกดไปเลยเนาะแล้วเราก็จะได้ไอเทมหมวกเลยนะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามและ subscribe แชร์ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.